สวัสดีและสบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนนี่แหละเด้อ มื้อนี้แม่น้องไอติมลุยสวนจะพาเข้าป่ามังคุดอีกแล้วเพื่อนๆ เฮาเข้าไปเบิ่งว่ามังคุดมันออก มันเคียดหรือยังพี่น้อง เพราะมันใกล้แล้วนี่เดือนนี่นะ เคียดหรือยังว่ามัน ความเคียดมันเป็นแบบใดเด้อ แม่น้องไอติมจะบอกเพื่อนๆอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ป่ะ เฮาเข้าไปเบิ่งนำกันเลยว่า บางต้นเพิ่นพร้อมจะออกดอกหรือยัง หรือว่าเห็นดอกหรือยัง เพราะแม่น้องไอติมก็บ่ทันได้เข้ามาเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยเพื่อนๆ ไป เบิ่งอย่างต้นนี่กะ ข้อมันก็เริ่มเหี่ยวแล้วเพื่อนๆนี่ เริ่มเหี่ยว เริ่มใบตกแล้วแหละ ใบเริ่มสลดแล้ว ใกล้แล้วมา ใกล้แล้วมั้ง ใกล้แล้วมั้ง ใกล้สิออกลูกแล้วมั้ง มีบ่ล่ะดอก มีบ่ เดี๋ยวแม่น้องไอติมพาเบิ่ง ที่มานี่บ่ได้มาอันเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง มาเบิ่งแบบอันนั้นเลยว่าเพิ่นเคียดหรือยังหั้นนะ แต่ก็คล้ายๆแหละ คือเคียดแล้วหน่อยหนึ่งเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันดีๆ เพื่อนๆเอ่ย นี่แน่ นี่แม่น้องไอติมเห็นดอกแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะให้เบิ่งเด้อ โทษขออภัยเด้อนี่ ใช่ล่ะ นี่เพื่อนๆนี่ เห็นอีหลี นี่ อันนี้คือจังหวะเพิ่นพนมมือได้นี่ แลบลิ้นปิ้นตาก็คือเพิ่นเป็นสีแดงๆเพื่อนๆ นี่เด้นี่ เริ่มแล้วต้นนี่หลายแล้วเพื่อนๆ ฮิว ดีใจเด้เพื่อนๆเอ้ย มังคุด แม่น้องไอติมเห็นมังคุดแล้ว นี่ง่า นี่นะง่านี่ แต่ถ้าเฮาไปเบิ่งใกล้ๆก็สิเห็นหลายอยู่เพื่อนๆ แต่เฮาต้องปีนขึ้นไปข้างบนนะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวแม่น้องไอติมพาเลาะเบิ่งต้นอื่น ต้นนี้ถือว่าเฮาเห็นแล้ว ก็โอเค นี่ใบก็เริ่มสลดแล้วเพื่อนๆ เอเฮเฮเฮ ฮิว นี่เฮาก็เลาะมาหลายต้นแล้วเพื่อนๆ แต่ใบอะสลดหมดแล้วแหละนี่ ห่อเหี่ยวหมดแล้ว แต่สิย่างมาก็มีอยู่มันสี่ห้าต้นที่ว่าเห็นดอกแบบหลายเนี่ยนะ แต่บางต้นก็มีอยู่สองดอกสามดอก บัดนี้มันก็บ่ถือว่าบ่ทันได้ออกหลาย แต่มันก็ถือว่าเริ่มทยอยออกแล้วแหละเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวจะไปถามพ่อใหญ่หนวดเพิ่น ไปรายงานพ่อใหญ่หนวดเพิ่นก่อนว่า ใบขนาดนี้พร้อมจะขึ้นน้ำได้หรือยัง พังเบิ่งนี่แหละ เพราะว่าเขาว่าฝนมันสิตกนี่ภายในวันที่ 10 กว่าหรือ 20 กว่านี่แหละ แม่น้องไอติมก็บ่ได้ฟังเพิ่นเว้าว่าฝนสิตกหั้นนะ ถ้าฝนตกลงมาใส่สุดนี่แบบแห้งๆเนี่ยกะ มันก็อาจจะแทงออกมาหลายพี่น้อง ถ้าว่าฝนบ่ตกเขาก็ให้น้ำบัดนี้ค่ะ แล้วก็ทำการเปิดดอก ใบสลดแล้วนี่ ใบเหี่ยวข้อที่หนึ่งที่สองแล้วเพื่อนๆเนี่ย มังคุดเคียดมันจะเป็นแบบนี้นี่ ใบมันสิเหี่ยวนี่ ใบเหี่ยว ข้อมันนี่ข้อหนึ่งข้อสอง ก็ถือว่าเหี่ยวนี่เพื่อนๆ นี่เด้เห็นบ่ นี่ บัดนี้เฮาก็ทางน้ำขึ้นไป บัดนี้มันก็สิกินไปมันตึง ตึงปุ๊บมันก็สิออกดอก ถ้าต้นใดแก่ เพื่อนๆ ย่างเลาะสวนเหนื่อยแฮงนี่ ย่างมาเลาะเบิ่งมังคุดนี่ ถือว่าข้างล่างกะดินกะแห้งแล้วเพื่อนๆเอ้ยนี่ ดินแห้ง มังคุดกะสลด ต่อไปไปบอกพ่อใหญ่หนวดก่อน บอกพ่อใหญ่หนวดมาฉีดยา จะฉีดเปิดดอกเลยไหม หรือว่าจะให้น้ำ แต่ที่จริงเอาดอกมังคุดเนี่ยเขาต้องให้น้ำก่อนแล้วค่อยเปิดดอก โอ้ย ฝนก็ตกลงนี่ๆ พี่น้องเอ้ย แต่แถวนี้มันก็ความเครียดมันก็น้อย เพราะแถวนี้ร่มรื่น มันมีร่มรื่นพี่น้อง ข้างบนมันสิมีพวกต้นสะตอใหญ่นำนะ ย่างมาต้นนี่ก็เพิ่งออกนะเพื่อนๆ ออกแบบนี้นี่ นี่ แดงๆ ปึ๊ด แล้วก็แบบนี้ บ่ค่อยอยากเห็นปานใดเพื่อนๆเอ้ย ใส่ละ นี่ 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 นี่คืออมมังคุดนี่ กำลังแลบลิ้นปิ้นตา ก็เริ่มขย้อยแล้วเพื่อนๆ พี่น้องเอ้ย เพื่อนๆเอ้ย สวนเกือบ 100 ไร่ ย่างเหนื่อยเด้ เนี่ย ต้นนี่ก็หลายอยู่เพื่อนๆนี่ ต้นนี่ก็หลายดอก นี่แม่น้องไอติมมาถ่ายให้เบิ่ง นี่ก็แม่นนี่เด้ นี่ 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 เห็นบ่นี่ ก็น่าสิบ่เห็นเนาะ ให้มันออกสายเตียนกว่านี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ถือว่าเฮามาลุ้น วันนี้แม่น้องไอติมจะขอจบคลิปอยู่ในต้นนี่แหละ อันนี้ปีนขึ้นมาได้เพื่อนๆ ปีนขึ้นมาข้างบน ความอยากเห็นนะนะ เนี่ย นี่ นี่ เอา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่น้องไอติมในเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปสิไปลุ้นดอกมังคุดใหญ่ มันสิเป็นดอกใหญ่เพราะว่ามันสิออกมาเป็นดอกเป็นอันนั้นเด้ ตอนนี้ก็ยัง เขาเรียกว่าพนมมือ เขาเป็นนะก็ได้ แม่น้องไอติมขอจบคลิปเท่านี้เด้อ สวัสดีและสบายดี โอเค